จ๊ะเอ๋น้ำใส น้ำใสจ้าทำอะไรอุ้ยนี่เก้าอี้ประจำตำแหน่งน้ำใสนะคะ นี่จะเป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่งน้ำใสนะ น้ำใสเขาชอบเก้าอี้สีเขียวนี่มากเลยนะคะ คุณยายหมอส่งมาให้ค่ะ ก็ได้ใช้นะคะ น้ำใสขอบคุณนะคะ สังเกตว่าเขาจะชอบมากเลยนะคะ ใครเอ่ย อาแม่จำปี น้ำใสดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าใกล้ๆหน่อยสวยไหม สวยไหมคะ ไหนดูหน้าก่อน ไหนไหนไหนโอ๊ยแต่งตัวแต่งตัวโอ้ยแต่ก่อนน้ำใสป่วยเป็นเชื้อราหรือเปล่าที่หูเนาะที่ว่าเขาเป็นอะไรที่หูอะตอนนั้นอะเอาไปรักษาเนาะเกือบไม่หายเนาะ ตอนนี้หายดีแล้วนะคะ แม่ก็ยังกังวลอยู่ว่า จะเป็นขึ้นมาอีกนะคะ ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ที่พาแม่ไฟไปเนี่ยค่ะ หายแล้วก็ดีแล้วนะ น้ำใส เดี๋ยวนี้กำลังจะสวยค่ะกำลังจะสวยแล้วทำหมันแล้วก็ไม่ต้องมีลูกอีกกำลังจะสวย ใครเอ่ยอันนี้ก็อ้วนเป็นถังแก๊สเลยแม่จำปี ใครอีกคะเดี๋ยวดูใครอีก ใครอีก อันนี้ใครโอ้แม่ตุ้มแม่ตุ้มแม่ตุ้มพี่ขาวถอยอย่ากวนอย่ากวนเห็นไหมแม่ตุ้มเขากลัวเห็นไหม ใครเอ่ย พ่อวันอาย ใครอีกใครอีกใครอีกไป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 ดูอีกไปดูอีก ใครเอ่ยแม่เฟื่องเฟื่องกับใครลูก เฟื่องกับแม่จำปาจ้าเอ๋เดี๋ยวแม่เอาอาหารให้นะลูก เพิ่งมาถึงนะคะเพิ่งมาถึง ไหนไหนไหนพาไปดูแม่ไฟนะคะ โอ้ยเด็กๆเด็กๆก็รอแม่เหรอคะเด็กๆก็รอแม่เหรอโอ้ยแม่ก็เพิ่งมาแล้วก็เหนื่อยด้วยนะ ใครอยู่นี่คะ โอ้ยแม่ไฟ แม่ไฟอยู่นี่เดี๋ยวเอาอาหารให้กินลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะแป๊บนึงแป๊บนึง แล้วก็มาดูใครเอ่ยแม่ดำ แม่ดำป้าดท้องแม่ดำแล้วนะอันนี้เอามาจากกรงของเด็กข้างบ้านนะคะ ที่นอนสีดำอันใหญ่เนี่ยเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านซื้อไว้ให้ตั้งนานแล้วค่ะเอาออกมาอันนึงแล้วเอาบ้านแมว ที่คุณยายหมอส่งมาให้นะเอาเข้าไปบ้านแมวแต่ก่อนจะอยู่ตรงนี้ ก็เลยเอาเข้าไปให้เด็กๆเพราะว่าเด็กข้างนอกเขาไม่ค่อยนอนนะคะ ทำไมไม่นอนอันใหญ่ว่าเอามาให้บัวขาวนอนนะคะอันใหญ่แต่ว่าบัวขาวไม่นอนนะคะเขากลับไปนอนอันเล็กของแมวเหมือนเดิมนะคะ <laughs> หัวจะปวด ใช่ไหม ใช่ไหมลูกโอ้แต่งตัวแต่งตัว นี่ก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จ นี่ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย นี่ก็พี่ขาว นอนลง โอ้ยจะดีใจอะไร เอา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  เออดูท่านอนดูท่านอน โอ้ยตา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 ย เดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารมาให้เด็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวดูแม่จำปีก่อน โอ้โห แม่จำปีมานอน มานอนเตียงใหญ่เลย โอ้โห ใครไม่นอนก็ช่าง ฉันจะนอนเนี่ยนอนคนเดียวเลย ใครไม่นอนก็ช่างเนาะ บัวขาวไม่นอนก็ช่าง อ้วนจังเลย อ้วนเท่ากันเลยกับแม่ดำดูสิ ดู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  วันนี้นะคะ วันนี้ก็ มีเรื่องจะเล่าอยู่นะคะ มีเรื่องจะเล่าอยู่ เดี๋ยวเอาอาหารให้เด็กก่อนนะคะ กินอาหารกันแล้ว อันนี้เซตเดียวกัน แม่เฟื่อง แม่จำปา แม่จำปี เดี๋ยวเราไปดูอีกเซตหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่ง นี่ไง กินลูกกินกินกิน กินอาหารจากผู้ใหญ่ใจดี แม่นาเมตตาซื้อไว้ให้ค่ะ เสียงฟังเสียงกิน ฟังเสียงกินสิ โอ้ยวันอาย ดำเหรอ ดำหรือตุ้ม ตุ้มหรือดำ จมูกใหญ่ๆไอ้จมูกจุดดำใหญ่ๆก็คือแม่ดำ อันนี้ตุ้มใช่ไหม อันนี้ตุ้ม น้ำใส พี่ขาวหนี พี่ขาวอย่ามาใกล้น้อง น้องกลัวพี่ขาวมานี่ พี่ขาวมานี่ <laughs> พี่ขาวก็กินแล้วไง พี่ขาวก็กินแล้วไงครับผม เดี๋ยวน้องจะไปดูน้องก่อน ดูแม่ไฟเดี๋ยวเอาอาหารให้แม่ไฟก่อน เอาอาหารให้แม่ไฟก่อนนะคะ ค่ะที่ว่าจะเล่าก็เนี่ยค่ะ กระเป๋า เอาเตรียมมาใส่น้องแมวที่พูดเมื่อคืนนี้นะคะ ที่พูดเอาไว้นะคะ ก็ วันนี้ก็ขอให้เขามาได้เจอเขานะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ